ประเทศสหรัฐอเมริกาและจีนเป็นศึกษาและต่อสู้กันเป็นเวลานานทั้งในเศรษฐกิจและการเมืองแต่ในครั้งนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้มีการพบปะกันเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีทำให้โลกต้องเฝ้าดูและติดตามกันอย่างรอบคอบ ในครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายได้มีการพบปะและบรรลุข้อตกลงในประเด็นสำคัญทำให้โลกเฝ้าดูอย่างรอบคอบแต่มีความคิดเห็นและความเชื่อมั่นต่างกันอย่างสัมพันธ์ใครบางคนเห็นว่าการพบปะนี้เป็นก้าวบวกสำคัญแต่ก็มีคนเห็นว่ามันเป็นการเสียเวลาเท่านั้น เดวิดโซโลมอน CEO ของโกลแมนแซกกล่าวว่าการปฏิสัมพันธ์กันของสองผู้นำนี้เป็นก้าวบวกสำคัญแม้ว่าจะเป็นก้าวเล็กๆแต่ก็เป็นการเปิดเผยว่าสองประเทศยังมีความสามารถในการร่วมมือกันแม้ว่าจะมีความแตกต่างในสังคมและการเมืองแต่ก็ไม่ได้แยกขาดจากกันในด้านทางการค้า ดีเร็กซิเซอร์จากสถาบันอเมริกันเอ็นเตอร์ไพรส์กล่าวว่าการพบปะนี้เป็นเรื่องเสียเวลาพวกเขาก็ไม่ได้เห็นว่ามีความคืบหน้าใดๆที่สำคัญกลยุทธ์ของสหรัฐยังคงเหมือนเดิมและไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่สำคัญ ฟอร์จูนกล่าวว่าการพบปะนี้เปิดเผยข้อจำกัดของนโยบายสงครามภาษีของทรัมป์ทำให้เห็นว่าการแก้ปัญหาของสหรัฐในเรื่องนี้ยังคงไม่มีความคืบหน้าและไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่สำคัญ ทรัมป์มีชื่อเสียงในการใช้กลยุทธ์การรังแกหรือบูลลี่แต่ในครั้งนี้เขาก็ไม่สามารถทำให้สหรัฐได้รับความสำเร็จในการตอบโต้การค้าแบบเอาเปรียบของจีนเนื่องจากการใช้นโยบายภาษีศุลกากรในอัตราสูงกับประเทศต่างๆทั้งมิตรและศัตรูทำให้เขาไม่สามารถสร้างฉันทามติที่แข็งแกร่งได้ ทรัมป์กล่าวว่าการใช้ภาษีศุลกากรเพื่อส่งเสริมความมั่นคงเศรษฐกิจแต่มันก็เป็นอาวุธในการสร้างคะแนนนิยมส่วนตัวและเอาเปรียบประเทศที่เล็กกว่าซึ่งทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวและเป็นการลงโทษคู่ค้าและพันธมิตรยาวนานของสหรัฐ การควบคุมการส่งออกแร่หายากมีข้อตกลงเพียง1 ปีเพียงแค่การยกเว้นชั่วคราวเพราะทรัมป์ไม่ยอมให้จีนเข้าถึงเซมิคอนดักเตอร์สหรัฐซึ่งเป็นการตอบโต้กลับไปให้กับจีนทำให้สหรัฐเป็นเช่นนั้นก็คงไม่สามารถมีความแน่นอนใดๆที่จะได้รับผลตอบแทนในการเจอกันระหว่างผู้นำสองประเทศ สีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนกล่าวว่าการพบปะนี้เป็นโอกาสให้จีนแสดงถึงพื้นที่ใหม่ของสมดุลอำนาจระหว่างจีนและสหรัฐจีนเป็นผู้มีอำนาจในการตอบโต้กันและเป็นเวลาที่จีนเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมขนาดยักษ์ย้ายของตนเอง สหรัฐไม่ได้มีการร่วมมือกับพันธมิตรในการตอบโต้การค้าของจีนทำให้สหรัฐเสี่ยงที่จะถูกโดดเดี่ยวและอำนาจต่อรองก็ลดลงทำให้สหรัฐต้องเป็นเช่นนี้ก็เพราะทรัมป์ได้บ่อนทำลายพันธมิตรของตนเองด้วยการเก็บภาษีศุลกากรกับทุกประเทศแม้แต่พันธมิตรของสหรัฐเอง การพบปะนี้เป็นการเผยแพร่ถึงจุดบกพร่องในนโยบายพื้นฐานของสหรัฐทำให้เห็นว่าทรัมป์ไม่สามารถเอาชนะจีนโดยลำพังและจำเป็นต้องร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อจะสามารถจัดการกับจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ